ถึงรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ครับหลายแบรนด์ก็เริ่มเอารถยนต์ไฮบริดนะครับรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้านั้นมาขายกันแล้วนะครับแต่แบรนด์หนึ่งครับที่เราจะต้องพูดว่าเขากล้าแกร่งในเรื่องรถสันดาปและวันนี้เขาก็พยายามสู้จนขาดใจกับรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริด แบรนด์นั้นไม่ใช่อื่นไกลครับนั่นคือ Mazda นั่นเองครับ ที่ผ่านมาครับ Mazda ได้นำเสนอรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปมาโดยตลอดนะครับซึ่ง Mazda มีการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปที่มีประสิทธิภาพสูงมาตั้งแต่ประมาณปี 2011-2012 นะครับวันนี้ก็นับว่าเป็น 10 ปีแล้วตั้งแต่ที่ Mazda นำเสนอเครื่องยนต์ skyactiv นั่นเองครับแต่ ในขณะที่โลกกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นโลกของรถยนต์ไฟฟ้าโลกของรถยนต์ไฮบริดนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถยนต์ Mazda หลายๆรุ่นนะยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับซึ่งก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้เลย Mazda skyactiv G นะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับมีอยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นด้วยกันได้แก่ Mazda CX-3 ครับ Mazda 3 นะครับรวมถึง Mazda CX-5 นะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพรุ่นหนึ่งเลยนะครับ รถยนต์อย่าง Mazda CX-3 เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับ แต่ว่ามาพร้อมสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับให้เครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในคลาสนะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ขนาดใหญ่บางคนอาจจะมองว่าอ้าวแล้วมันจะประหยัดไหมนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ อยากให้ดูอัตราประหยัดของเครื่องยนต์นะครับซึ่งเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 นั้นนะครับ ก็มีอัตราประหยัดที่ดีมากนะครับ โดยจาก Eco Sticker นะครับรถคันนี้นะครับจะประหยัดอยู่ที่ 6.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับหรือราวๆ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งในเมืองนะครับรถคันนี้ก็จะกินน้ำมันอยู่ที่ 7.7 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วลองมาคำนวณเล่นๆ100หารด้วย 7.7 เท่ากับ 12.98 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับแล้วก็ถ้าคุณขับนอกเมืองอ่ะมันจะอยู่แค่ 5.1 นะครับ100หาร 5.1 เท่ากับ เกือบ19 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยว่า Eco Sticker เป็นแค่ เครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราขับขี่จริงเนี่ยนะครับก็จะมี ความมีปัจจัยอีกหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาประกอบนะครับอย่างเช่น สภาพถนนสภาพความเร็วในการใช้งานการเดินคันเร่งนะครับซึ่งอาจจะได้ไม่ถึงแต่รวม ๆ ก็คือเครื่องยนต์ Mazda นั้นมีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างมากครับ อีกคันหนึ่งนะครับที่เราอยากจะบอกว่าเครื่องยนต์ของ Mazda นั้นมีประสิทธิภาพมากๆนั่นก็คือ Mazda 2 นั่นเองครับก็ทุกวันนี้นะครับ Mazda 2 มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ2เครื่องยนต์นั่นก็คืออย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซีอัตราประหยัดตาม Eco Sticker เนี่ยนะครับซึ่งเนื่องจากว่ารถคันนี้เข้าโครงการ Eco Car Phase 2นะครับก็คือ มีอัตราประหยัดอยู่ที่ 4.3 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับหรือประหยัดรวมประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณขับนอกเมือง ตัวเลขจะยิ่งอัศจรรย์ขึ้นมากไปอีกนะครับก็คือ 3.8 ลิตรต่อ 100 กิโลอ่ะ บางคนจินตนาการไม่ออกว่า 3.8 ลิตรต่อ 100 กิโลมันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคำนวณให้ 100 หาร 3.8 26 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ นั่นคือเครื่อง 1,300 นะครับ แต่ว่า Mazda 2 เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์ 1,300 เพียงรุ่นเดียวนะ คือมันเป็นแค่รุ่นยอดนิยมแล้วกัน ถ้าคุณจ่ายเงินเพิ่มนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่น นะ1.3C และ 1.3C Sport นะครับ ราคาจะอยู่ 599 นะครับ แต่มันมีรุ่น อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นดีเซลนะครับ XDL และ XDL Sport เนี่ย ราคาอยู่ 799 นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ดีเซล นะครับที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับ อัตราประหยัดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้เนี่ยให้กำลังอยู่ที่ 105 แรงม้านะครับ แล้วแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ จากเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ที่ผมพูดไปนะครับ Mazda ยังเป็นแบรนด์เดียวนะครับในตอนนี้นะครับที่มีเครื่องยนต์ดีเซล ขนาดใหญ่นะครับในกลุ่มรถญี่ปุ่นด้วยกันละกัน เครื่องยนต์ตัวนั้นก็คือ ดีเซล 2.2 นะครับ ซึ่งอยู่ใน Mazda CX-8 นั่นเองนะครับ รวมถึง Mazda CX-5 ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ให้พละกำลัง 190 แรงม้าครับ สูงสุดที่ 4,500 รอบต่อนาที ให้แรงบิดสูงสุดครับ 450 นิวตันเมตรครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ ไม่เคย ขับมาก่อนนะครับ จะต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์น่ะค่อนข้างเร่งดีตอบสนองไวนะครับ อาการจะคล้ายๆกับคุณขับรถกระบะนั่นแหละนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูเรื่องของอัตราประหยัดครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นั้นอัตราประหยัดก็ไม่ธรรมดานะ อยากให้ดูก่อนครับ อย่างคันที่เราดูเนี่ยก็คือ CX-8 XDL Exclusive นะครับ น้ำหนักตัวเปล่าเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,924 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งถือว่าหนักนะ ถือว่าหนักมากนะครับ แต่ว่าอัตราประหยัดเฉลี่ยรวมครับ อยู่ที่ 6.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ หรือราวๆ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขับนอกเมืองเนี่ยยิ่งประหยัดกว่านี้อีกนะ เพราะว่า 6.2 ลิตรต่อ 100 กิโล อันนี้ 6.8 ลิตรคือรวมนะครับ แต่ 6.2 ลิตรต่อ 100 กิโลกับรถขนาด 2 ตันเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะต้องบอกก็คือว่าอเนกประสงค์ดีเซลที่มีกำลังขนาดนี้จากค่ายญี่ปุ่นณวันนี้ไม่มีใครนอกจาก Mazda รวมถึงรถอย่าง CX-8 ที่เป็นรถ Mid Size Crossover นะครับแบบ 7 ที่นั่งหรือ 6 ที่นั่ง แล้วแต่รุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมต้องบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่ขายในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมองหารถอเนกประสงค์ 6 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งในแบบ crossover Mazda CX-8 นั้นเป็นโจทย์ที่ตอบที่ดีมากครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเครื่องยนต์ดีเซล Mazda ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน skyactiv G 2.5 ให้เลือกด้วยนะครับ Mazda ไม่ได้มีดีแค่รถเก๋งหรือรถอเนกประสงค์เท่านั้นนะเขายังมีรถกระบะด้วยครับ รถกระบะ Mazda BT 50 รุ่นใหม่นะครับ ทาง Mazda นะครับได้ร่วมมือกับบริษัท Isuzu เนาะ ก็เป็นที่รู้กันของหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะครับ แต่เครื่องยนต์ที่ Mazda proudly present มากนะครับ นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 นั่นเองนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็น Mazda BT 50 นะครับ ตัว cab นะ ซึ่งจริง ๆ แล้วตัว cab เนี่ยนะครับ ก็มาพร้อมกับ Freestyle Cab นั่นเองนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 714,000 บาทนะครับ แต่เครื่องยนต์นะครับของเจ้ารถคันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ บล็อกเดียวกับ Isuzu ก็คือ เครื่องยนต์ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะครับ อัตราประหยัดเหรอ ก็ไม่ธรรมดานะครับ อัตราประหยัดอยู่ที่รวมๆอยู่ที่ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งเราขับในเมืองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร แต่นอกเมืองเนี่ยคุณได้ 5.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ อย่างที่บอกครับนี่คือ Eco Sticker เท่านั้นนะครับ ในโลกความจริงก็คือจะมี การเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ แต่รวมๆก็คือว่า เจ้านี่เนี่ยนะครับให้อัตราประหยัดค่อนข้างดี รวมถึงนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าบำรุงรักษาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์1,900เนี่ยอย่างภาษีประจำปีหรืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดขายของ Mazda เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรถที่เหมือนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนกระดองมาจาก Isuzu นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Mazda ได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไป พร้อมกับการเอาประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ การขับขี่จาก Isuzu มาพัฒนาต่อยอดนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์นั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ Mazda นั้น ยังเชื่อมั่นในเครื่องยนต์สันดาปและยังไม่มีรถยนต์ไฮบริดหรือรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาตอบโจทย์ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถยนต์ Mazda หลาย ๆ รุ่นนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบนะครับ ช่วยในการขับขี่ เช่น ระบบ idling stop นะครับ รวมถึง ระบบไฟฟ้านะครับ แม้ว่าเครื่องยนต์จะหยุดทำงาน แต่ว่าในเรื่องของระบบความสบายนั้นยังมีอยู่นั่นเองนะครับ แต่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ นอกจากที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อย่าง Mazda 3 บนเวทีนะครับ ปีนี้นะครับ Mazda ก็ทำเราเซอร์ไพรส์ด้วยชุดแต่ง Mazda Speed นะครับ ซึ่งนานๆทีจะมานะครับ แล้วก็ Mazda Speed นั้นหายไปจากบ้านเรานานพอสมควรนะครับ อย่างคันนี้เป็น Mazda CX-3 นะครับ ในชุดแต่ง Mazda Speed นะครับ มาดูกันชัดๆก่อนนะครับ อย่างแรกเนาะที่คุณเห็นนะครับ ก็คือคิ้วนะครับ ด้านข้างตรงเขี้ยวกันชนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ติดตั้งมาให้นะครับผมด้านข้างนะครับ ในส่วนของชุดแต่ง Mazda Speed นั้น ลูกค้าสามารถเลือกใส่ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีดำแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างคันที่นำมาโชว์นี้ก็ให้ยางโตโยที่เป็นยางคุณภาพสูงด้วยนั่นเองนะครับ ตรา Mazda Speed มีมาให้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ดูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น รวมถึงครอบกระจก สีดำนะครับ ซึ่งมีทั้งซ้ายและขวานะครับ สปอยเลอร์ทางด้านล่างนะครับ ให้ความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับผม รวมถึงนะครับผมลืมพูดถึงไปแต่ว่าจะพลาดไม่ได้ครับคือ นี่เลย นะครับ น็อตล้อสีดำนะครับซึ่งก็ให้ความสปอร์ตและเข้ากับชุดล้อนี้มากขึ้นนะครับด้านหลังมีคิ้ว เพิ่มเข้ามานะครับ ช่วยให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ สปอยเลอร์ท้ายนะครับตรงนี้ชิ้นนี้นะครับเพิ่มเข้ามาให้ความดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมๆก็ต้องบอกเลยว่าชุดแต่ง Mazda Speed นั้นเน้นความสปอร์ตมากขึ้นครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ CX-3 นะเดี๋ยวพาไปชมเจ้า Mazda 2 กันด้วยครับ รวมๆก็ต้องบอกเลยว่าชุดแต่ง Mazda Speed นั้นเน้นความสปอร์ตมากขึ้นครับ ในส่วนของไฮไลท์ Mazda นะครับในปีนี้นะครับก็ Mazda Proudly Present นะครับ Mazda 3 นั่นเองนะครับ Mazda 3 ต้องบอกก่อนเลยว่าณวันนี้นะครับ Mazda 3 ตัว Fastback นะครับเป็นรถยนต์ Compact Car รุ่นเดียวนะครับที่เป็น 5 ประตู ถ้าคุณอยากซื้อ 5 ประตูก็คือ Mazda 3 เหลือรุ่นเดียวแล้วเท่านั้นนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่น 2.0 SP Sport นะครับซึ่ง มาพร้อมราคานะครับ ปรื๊บตามนี้เลยนะครับ สีนี้นะครับเป็นสีใหม่นะครับ ซึ่งก็ให้ความดูพรีเมียมดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่า Mazda นั้นมาพร้อมกับประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน การใช้น้ำมันประสิทธิภาพตามคอนเซปต์ปรัชญาของเทคโนโลยี Mazda skyactiv G นะครับ อย่างคันนี้นะ Mazda 3 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Mazda skyactiv G 2.0 รุ่นใหม่นะครับ ในภาพรวมนะครับอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็นอกเมืองนั้นคุณขับดีๆเนี่ยคุณอาจจะได้ไปเกือบถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ แล้วก็ยังปล่อยไอเสียต่ำนะครับ เพียง 149 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่ การใช้น้ำมันอัตราประหยัดเนี่ยรถ Mazda แทบทุกรุ่นเลยเท่าที่เราดูมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย จะกินโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 6.x ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ในภาพรวมครับ Mazda นั้นเป็นรถยนต์แบรนด์เดียวในปัจจุบันนะในงานมอเตอร์โชว์ที่เราต้องพูดว่าเขานั้นมาพร้อมกับรถสันดาปทั้ง line up เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์ดีเซลเองก็ดีนะครับ จะสังเกตได้ว่า Mazda เป็นแบรนด์ที่ไม่มีรถยนต์ไฮบริดหรือรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่ารถยนต์ Mazda นะครับให้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพในการขับขี่อย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน หรือความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ทุกอย่างนั้นได้ลงตัวอยู่ในเทคโนโลยี Mazda skyactiv รวมถึงยังมีตัวช่วยต่างๆ อย่างเช่น G Vectoring Control นะครับ หรือ GVC Plus และอื่นๆอีกมากครับ ที่ไม่อาจจะบรรยายหมดได้ในคลิปนี้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณกำลังกังวลว่าคุณเหมาะกับรถไฮบริดไหม คุณยังไม่เหมาะกับรถไฟฟ้าหรือเปล่า ถ้าคุณคิดจะซื้อรถยนต์สันดาปสักคัน ผมบอกเลยว่า Mazda เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เท่านั้นไม่พอนะ ปัจจุบันการออกแบบของ Mazda ไม่เป็นสองรองใครครับ นี่คือรถญี่ปุ่นที่มีดีเท่ารถยุโรป วันนี้ผมไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อในงานมอเตอร์โชว์ครับ